ทอยลูกเต๋าออกหกหน่อยดิโชว์น้องๆมาหน่อยดิว่าจารย์หมีดวงไม่เกลือ
มึงดู
จะลงมาอย่างเชิงอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ได้ดิครับ จะลงมาอย่างเชิงอย่างนั้นใช่ไหม อ่าตีมา ยังก่อน นี่ เอฟเฟกต์ทำงาน เอาเด The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กันในช่วงของจารย์หมีอยากลองอีกแล้ว วันนี้เลยนะทุกคนผมจะไปเล่น deck ที่ผมเนี่ยได้พูดไปแล้วกับคลิปของไอคลิปสาวๆอ่ะ ผมก็ได้ spoil ไปหลังคลิปแล้วว่าผมจะเล่น deck อะไรนะ คนไหนที่ดูคลิปนั้นมาแล้วเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาเจอกับคลิปอะไร ซึ่งเอาจริงๆ คือไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ดูหน้าปกก็ได้จาน <laughs> จะพูดทำไมวะเนี่ย เออโอเค ช่างมันแล้วกันนะอ่ะวันนี้เราไปดู deck ของ Dice Jar กันดีกว่านะฮะ Dice Jar ก็คือเป็น deck ที่ทอยลูกเต๋าอะนะอ่ะลูกเต๋าเสี่ยงทาย ไม่รู้ว่าใครจะทายก่อนกันก็ <laughs> เดี๋ยวรู้ในคลิปนี้นะอ่ะไปดู deck กันนี่นะครับ Incredible Dice Jar นั่นเองนะ นี่เลยดูหน้าดูตาของ Dice Jar ด้วยนี่ <laughs> อยากได้อยากโดนนะคือ มันออกได้สองหน้าจริงนะ ไม่เองก็ตัวตาย combo เนี้ย
ไอ้เหี้ยแค่
<laughs> อย่างชอบ จริงมันอย่างนั้นเลยนะทุกคน อ่ะเอฟเฟกของตัว key ของเราเนี่ย ของ deck เนี้ย content เนี้ยเป็นตัว flip นะฮะ ตัวนี้คือเป็นเอฟเฟก flip เลย เมื่อตัวนี้ flip ขึ้นมาเนี่ย ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องทอยลูกเต๋านะครับหนึ่งถึงหกนะ คนไหนที่มีแต้ม winner เนี่ยก็คือแต้มที่มากกว่า ส่วนคนที่แพ้เนี่ยจะโดน life point ตามแต้มลูกเต๋า
Okay.
สมมติว่าอีกฝ่ายทอยได้สามแพ้เราก็จะเอาสามคูณห้าบอกเลยหนักมากนะครับ ถ้าโดนนี้หนักมาก แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราทอยได้หกแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายชนะ อีกฝ่ายทอยได้ต่ำกว่าหกไม่รู้จะเป็นแต้มอะไรก็แล้วแต่ อีกฝ่ายจะโดน take damage หกพัน ทันที นี่แหละนะครับ นี่เป็นแต้มที่เราต้องมาลุ้นกันในคลิปนี้นะครับ มันจะออกหรือเปล่าไม่รู้อนาถเหมือนกับซาวารูโดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ต้องมารอลุ้นกันในคลิปนี้แหละนะ แต่ถ้าผู้เล่นที่ทอยได้แต้มเท่ากันต้องทอยใหม่ อ่ะนี่คือ Dice Jar ของเรานะครับ ตัวแบบระดับแบบพระการ
ใจคอข้าไม่ค่อยดี
ส่วน monster ตัวอื่นนะฮะ ก็คือ combo เดียวกับไอ deck ของโมการ์ดเลย ทิ้งหมดมือจั่วห้า ส่วนใหญ่การ์ดทั้งหมดใน deck เนี้ยจะคล้ายๆกัน แต่มันจะมีการ์ดใบนี้นะครับทุกคนนี่ ที่ผมใส่เพิ่มเติมนะฮะ The Shallow Grave นะครับ ใบนี้เนี่ย มันจะเป็นการ์ดชุบชีวิตในสนามเราก็คือชุบชีวิตตัวของ Dice Jar มา แต่ว่าผู้เล่นอีกฝ่ายก็จะชุบชีวิตด้วยเหมือนกันนะครับ มาในสภาพตั้งป้องกัน เป็นอีกใบหนึ่งที่ผมว่าดีเหมือนกันนะ ใบนี้นะฮะ มันทำให้เราเนี่ยเล่นตัวของ Dice Jar ได้หลายครั้งไง ถ้าเกิดว่ามันโดนตีตายอย่างเงี้ยการ์ดแบบ flip ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย มันโดนตีตายปุ๊บเรามีการ์ดใบนี้อยู่ ชุบชีวิตขึ้นมาเลย มันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบใช้อีกครั้งหนึ่งได้ เป็นสายเล่นสาย flip เนี่ยควรใส่นะฮะใบนี้ ส่วนการ์ดอื่นก็เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย book ทั้ง สาม อย่างนะครับ Book of Taiyo นะหรือว่า Taiyu นั่นเอง แล้วก็มีตัวของ Book of Moon นะแล้วก็จะมี Book of Eclipse นะฮะทั้ง สามเนี้ยก็คือเป็น combo flip ทั้งหมดนะอันนี้ก็คือเรียก monster หนึ่งตัวนะครับ flip หงายขึ้นมา ส่วนใบนี้ Book of Moon ไป flip คว่ำนะแล้วก็อันนี้ Book of Eclipse นะฮะ monster ทุกตัวจะเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้าเอฟเฟกต์คล้ายๆกับ Book of Taiyo หรือว่า Taiyu แต่ว่ามันจะคว่ำทั้งหมด monster ทั้งหมดบนสนาม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอออีกฝ่ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นคว่ำแล้วเนี่ย อีกฝ่ายก็จะได้จั่วการ์ดด้วยถ้ามันหงายหน้าตอนช่วง end phase นะนะ ก็เป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่เป็นข้อเสียแล้วกันนะครับเอฟเฟกต์นี้ แต่เอาจริงเราก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายจะจงจะจั่วการ์ดหรือว่าจะคว่ำหงายอะไรก็แล้วแต่ เราจะแคร์ที่ไอ้ combo ของตัวนี้อย่างเดียวนะฮะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยการ์ดพวกเนี้ย combo กันอย่างเดียว ส่วนการ์ดกับดักก็จะมี สอง ใบนี้เลย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า Dice Reroll นะฮะ หรือว่าเปลี่ยนชะตากรรมที่ความชิบหายกลายเป็นชิบหายกว่าเดิมนะครับ ถ้าใช้การ์ดใบนี้ก็คือ หนึ่ง ครั้งเนี่ยเราสามารถทอยใหม่ได้นะ reroll ได้นะ สมมติว่าเอ้ยเอฟเฟกมันไม่ใช่แล้ว เราโดน life point อย่างเงี้ยอ่ะเปิดใช้งานใบนี้เลยทอยใหม่นะครับ ให้ทอยใหม่อีกครั้งหนึ่ง again อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้เราก็ไม่รู้ <laughs> นะ แต่ก็ใส่ไว้ดีกว่าไม่ใส่นะ ก็ใส่มาสามใบแล้วก็นี่เลย Dash Six ใบเนี้ยมันมีข้อดีอยู่ตรงไหนรู้ไหมมันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราทอยได้ หนึ่ง ได้ สาม หรือว่าได้ ห้า เนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราทอยได้ หก แต่ว่าถ้าเราทอยได้ สอง สี่ หก มันก็คือทอยเท่ากับ หนึ่ง นะ ใบนี้เลย Dash Six คนอย่างที่เล่น deck เสี่ยงทายก็คือต้องใส่ด้วยใบนี้ ถือว่าเป็น combo ของใบนี้ที่ดีนะ ถ้าถ้าสองใบนี้ออกมาพร้อมกันเนี่ย ผมว่าโอกาสที่ได้เปรียบเนี่ยมีสูงแหละ แต่ข้อเสียมันคือการ์ดกับดักไง ก็คือต้องรอให้ผ่าน turn อีกฝ่ายไปก่อนน่ะ นี่คือข้อเสีย ส่วน monster นะครับที่เปลี่ยนแปลงจาก deck ที่แล้วก็คือใบนี้ Spirit of the Four Wind ใบนี้เนี่ยก็คือถ้าลงมาแบบปกตินะ มันสามารถ add การ์ด flip monster จากใน deck ขึ้นมือได้ หนึ่ง ตัว เพื่อแบบ Dice Jar ไม่ขึ้นไง ก็ใช้ใบนี้แหละ add การ์ดได้ แล้วก็มันจะมี combo ของซามูไรกอเลนแกรนิตอีก ก็คือมันสามารถ search เอา monster ธาตุหินจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ deck เรามาเน้นการอัญเชิญแบบพิเศษอยู่แล้ว ไอตัวนี้ก็คงอัญเชิญออกมาได้โดยที่แบบไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นะฮะ นอกจากว่าจะโดนพวกการ์ดขัดนะ ซึ่งก็โดนขัดบ่อยเหมือนกัน ดูดวงจันทร์หมีระดับพักการขนาดนี้โดนขัดเป็นว่าเล่น แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเกรียนคนกันดีกว่า ทุกคน ไม่รู้ว่าจะถูกเกรียนหรือว่าจะไปเกรียนเขานะฮะ ก็ต้องไปรอดูกันคลิปนี้ ก็ทำตามสัญญาแล้วนะครับ คนไหนที่ คนไหนที่คิดว่าจารย์หมีแตกก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์เลยกระทืบไลค์คลิปนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะแตกหรือไม่แตก จะตุยหรือไม่ตุย ไปดูกันฮะ อ่ะ มาเลยทุกคน เรามาดูความชิบหายของผมกัน <laughs> คือไม่มั่นใจเลยฮะ แต่ก็อยากจะลองไง มันอยู่ในช่วงจารย์หมีอยากจะลองอ่ะนะ เออ มันก็แบบอยากได้อยากโดนน่ะ โอเค ถือว่าใช้ได้ เมื่อไม่มี monster อยู่เลยลงโฟตอนไปหนึ่งตัวนี่โฟตอนโง่ๆครับผมแล้วก็ลงไปอีกตัวหนึ่งเออแล้วก็ทำการเอ็กซ์ซีดเลยแล้วกันนะอ่ะ คุณลุงซามูไร ออกมา อ่ะ Exceed สี่ดาวก็เป็นกราแนกรานิตลงมาแบบพิเศษนะเอฟเฟกต์ทำงาน ถอดวัตถุดิบ overlay Exceed หนึ่งตัวอ่ะถอดตัวนี้แล้วกัน เอาไดจาขึ้นมือพร้อมกับหมอบการ์ดหนึ่งใบนะแล้วก็อ่ะหมอบไดจาไว้
Hello.
จบ turn เออมาดิครับเดี๋ยวเรามาเต้นกันหน่อยนะ <laughs> ดวงมันอยู่ในเส้นได้วะ ดวงอยู่บนเส้นได้นะครับตาเนี่ยไม่ใช่ตานี้ deck นี้นะดวงนี่คือวัดใจไปเลยดีกว่านะครับใครบอกจารย์หมีดวงเกลือเนี่ยมาดูคลิปนี้
มึงดู
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่าดวงเกลือจริงหรือเปล่า โอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยนี่คือ bot ปะเนี่ยอ่ะได้ดิครับเจอ bot ก็ได้นะ คุณจะมาแบบเจอบ่งเจอ bot อย่างนี้ผมก็เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูเหมือนกันว่าเจอ bot เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าคนนี้จะเป็น bot หรือเปล่านะแต่คือลง monster ตัวนี้มาเราก็ไม่รู้ไงมาครับแต่ก็จะมาพิสูจน์ให้ดูเลยอ่ะพันหกตีมาเอ้ยแต่โลโก้ไม่น่าใช่ bot นะเพื่อนนะจะลงมาอย่างเชิงอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ได้ดิครับจะลงมาอย่างเชิงอย่างนั้นใช่ไหม อ่าตีมายังก่อนนี่เอฟเฟกต์ทำงาน เอาดิ
Oh shit.
ดวงนี่คือวัดใจไปเลยดีกว่านะครับใครบอกจารย์หมีดวงเกลือเนี่ยมาดูคลิปนี้โอ้ย <laughs> ชิบหาย <laughs> อย่างโชบเลยวะ <laughs> อะไรวะจาน <laughs> โดนไปโดนไปหกพันงงงๆอีกฝ่ายก็งง
What?
โอ้โหอะไรครับเนี่ยอ่าฮะอีกฝ่ายคืองงเลยคือแบบ what draw เออ Book of Moon ว่ะ Book of Moon ว่ะเราก็ใช้งานกราเลนแกนิตอีกแล้วนะก็คือถอดวัตถุดิบ Overlay Exceed ออก เพื่อ search เอานี่ได้จาอีกใบหนึ่ง <laughs> ไม่เข็ด ไม่เข็ดหรอกนะ เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะหนึ่งตัวแล้วก็ทำการ battle ไปเลยนะเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยมี monster ในการอัญเชิญยังไงแล้ว ยังไม่ต้องจบนะคือใช้งานนี่เลย นะ
What's up?
นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรุ่นด้วยไอ้ฝ่ายก็ต้องเลือกตัวนี้ลงมานะจูนมาริเออร์
Hello.
เออลงมา ใครกลัวกลัวก่อนนะบอกก่อน เมื่อกี้เขาเรียกเป็นการวอร์มือไงหกพันนั่นคือการวอร์มือเราจะไม่เอาจริงนะทุกคนแต่ทุกคนจะบอกโอ้จานหมีดวงกงดวงเกลือนี่ต้องคิดดูใหม่นะเราจะไม่ได้เอาจริง เพราะถ้าเราเอาจริงเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเราแบบใจลงใจร้อนนะ ใจร้อนนะเรานะ อย่าเพิ่งออกเกมนะมาฮะเป็น deck ของ Synchro หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะโชว์พลังของแบบการลด life point e-sport ให้ดูนะทุกคนทุกคนต้องจำแมตช์ในตำนานนี้ไว้อ่า เข้าใจแล้ว นายนี่มันมันคือ deck เริ่มต้นนี่นะนั่นใช่ deck เริ่มต้นถึงมันถึงโกได้ไงเนี่ยแต่ก็จะหยุดอยู่แค่นั้นซะเถิดนะเพื่อนนะนายจะมาตรงมาตีเฮ้ย นายมั่นใจในดวงของนายมากสินะมาไดจา เดี๋ยวรอไดจาทำงานนะมาดิครับยังไงฮะเออเอฟเฟกต์ทำงานไดรีโลนะใช้ก่อนเลยแล้วกัน save save <laughs> เออเอฟเฟกต์ทำงาน โยนเหรียญอ่าสามไปไงโดนเออสี่เอฟเฟกต์ของไดจาต่อนะอ่าเอฟเฟกต์ต่อเลยแล้วก็โยนใหม่เออดูด้วยดูด้วย ดูพี่ด้วยไอ้หนุ่มเป็นไง
กูถามมึงจริงๆนะ
น้องๆใครบอกพี่ดวงเกลือดูด้วยนะฮะมาดิครับอีกฝ่ายหกพันตูมตูมอ่ะครับ เจ็บเจ็บแต่ตอนนี้คือนายน่าจะไม่รอดแล้วแหละนะเดี๋ยวตาต่อไปเราใช้ตัวของนี่ตีนี่เลยดีกว่าหรือว่าจะใช้ฟิปดี อยากทดสอบดวงของจานหมีอีกครั้งหนึ่งไหม เออบอกเอ้ยฟุกหรือเปล่าถ้าเราเอาตัวนี้โจมตีมันก็แบบจบง่ายไปใช่ป่ะทุกคนเฮ้ยยังก่อน เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะว่าดวงจานหมีเนี่ยเกลือจริงหรือเปล่า ป่ะได้จาทำงาน โยนไปเลยนี่ดูดูดู What the fuck <laughs> อีหยังวะ What What อะไรครับเนี่ยโอ้โหตาแรกครับผม เฮ้ย <laughs> อะไรวะ
เอ้ยตายแล้ว
เราเรามันมันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนมัน มันคือเกิดอะไรขึ้น
นี่คือจุดจบของท่านอาจารย์
What อะไรครับเนี่ย อีกฝ่าย อีกฝ่ายนี่คือหน้าจีนอยู่ว่าเฮ้ยตูชนะได้ไงวะ โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการวอร์มมือเออนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตานี้เอาจริงนะเมื่อกี้เป็นการวอร์มมือนะตอนนี้เอาจริงนะใช้ reinforcement ไปก่อนเลยแล้วกัน ไหนดูสิ เราจะ search เอาแบบตัวนักรบขึ้นมาบนมืออะครับแบบเท่ๆอะทุกคน นะฮะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ นี่ เอาขู่เลยขึ้นมาขู่เลยโฟตอนเลยให้ฝ่ายงงเล่นว่าเฮ้ยเล่น deck อะไรวะ เอางงครับผมอ่ะลงไป แบบพิเศษนะเฮ้ยแม็กซี่หรือเปล่าอ่า แม็กซี่อย่างนั้นนั่นเลย นี่ครับผม มันอยู่ไม่ได้นะ เราต้องเออหมอบไว้ แล้วก็จบ turn อ่ะเป็นไง หมอบไว้ก่อนอย่าไปรีบนะฮะ Book of Taiyou เราแบบอย่าไปรีบนะ ยังไม่ใช้อยู่แล้ว ชิวๆไงเพื่อนชิวๆไป
Hello.
ไอ้หนุ่มไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ add card เป็น deck ของออสไอนะ เออออสไอในตำนาน มาฮะ Pendulum Monster อย่างนั้นน่ะเลย เออ ลงมาลงมาออสไอ Pendulum Dragon นะอืมก็ใช้เอฟเฟกใน Pendulum Zone นะ เฮ้ย แล้วก็ Resonator แหละไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเล่น deck แจ็คแอตลาสเลย เอาไม่ใช่ไอ้ตัวนี้เหรอ เอา what
นานี้
เอาออสไอมาหลอกเหรอเพื่อน เอาได้ดิครับ โอ้ยหมอบไปเลยเหรอเฮ้ย คุณจะมากล้าหมอบต่อหน้าเราอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้จริงๆนะ นี่ทำลายทิ้งไปครับผม เพื่อ search หาเอาการ์ด Pendulum Monster หนึ่งตัวขึ้นมือได้นะจากเอฟเฟกของ Odd Eye Dragon เนี่ยเราก็ draw การ์ดอืมอ่า <laughs> เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เนี่ย เราจะแบบ จะ flip โชว์เลย ได้จาไง ได้จาครับทุกคนรู้จักหรือเปล่าปุ๊บ นี่ดูดู อือหือ นี่ เป็นไงครับ เป็นไงครับอาโทอาโท ลงไป แล้วก็เอฟเฟกต์ทำงาน นะ search เอาไดจาขึ้นมือ ขอแก้ตัวหน่อยละกัน ขอแก้ตัวหน่อยละกัน แล้วก็ นี่เลย Synchro ไม่ใช่ Synchro Xyz บ้าเอ้ย เป็นตัวนี้นะ แม่ปีกผีเสื้อของเราไปครับผม ลงมาแบบพิเศษนะ นี่ แล้วก็เอฟเฟกต์ทำงาน ถอด overlay หนึ่งใบ เพื่อเลือกหนึ่งตัวเพื่อหงายหน้าขึ้นมา มันต้องหงายหน้าขึ้นมาแล้ว นะฮะ เตรียมตายหรือยังนี่ เอา what
มึงรีบกลับไปเลยนะ
จะปิดซะหน่อยอะไรครับเนี่ย เราแบบเราไม่ทะลึ่งไปใช้ได้จาอีกรอบนึง <laughs> เดี๋ยวมันแบบมันพลิก <laughs> มันพลิกเกม <laughs> พลิกเกมแบบหน้าจีนเหมือนเมื่อกี้นะ เราก็ตีแต่ว่าอีกฝ่ายก็ออกเกมไปก่อนนะโถ
ไอ้ยัดแค่
มานะครับผมตาที่สามนะ ตานี้คือเป็นตัวตึงนะครับเพราะจะเลื่อนแรงแล้วนะ ขอเลื่อนแรงหน่อยนะเพื่อน ก็ต้องขอไอ้ดวงเราด้วย ไม่ใช่ขอแค่เพื่อนอย่างเดียว
จัดมาดิ
ต้องขอต้องเขาเรียกว่าอ้อนวอนนะอ้อนวอนดวงเราด้วยว่าเองอย่าดื้อนะอ่าเราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วยนะ draw ของจริง ตึงตึงตึงเปรี้ยอ่า Reinforcement เลยแล้วกันนะ เราจะใช้เอาเป็นตัวไหนดีนะ ก็คงจะต้องเป็นตัว ตัวไหนดีวะ อ่ะตัวนี้แล้วกันไป ชิวชิวโอ้โห แต่ว่านี่คือนะเราขอตั้งขู่เลยนะฮะ ตั้งขู่เลย จังหวะนี้ต้องตั้งขู่ แล้วก็ มันจะดีนะ <laughs> มันจะดีไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะให้เขาตีมาแล้วกันหลอกล่อหน่อย
Yeah, boy.
นะฮะหลอกล่อหน่อยอ่ะตีมาเพื่อน นี่คือตั้งขู่เลยนะให้เขาแบบอึ้งเล่นว่าเฮ้ยนี่มัน deck อะไรครับเนี่ยมาดิครับอีกฝ่ายเขาน่าจะเป็น deck ของ Magician หรือเปล่านะดูจากความคลั่งไคล้นั่นแล้วโอ้โหหมอบการ์ดไว้อย่างนั้นเลยเลยโอ้โหนี่ไงจริงด้วยนะโอ้
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไอ้หนุ่ม เอ็งมั่นใจมากสินะ <laughs> ว่าจ่ายแล้วพอครึ่งหนึ่งอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเนี่ยเอ็งจะไม่ตายน่ะ อ่า ก็อย่างชอบมาดิครับยังไงอะ battle เลย battle มาที่ตัวโฟตอนที่หงายหน้าอยู่ชัวร์นะอ่าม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 าเออ เรียบร้อยเฮ้ยแต่ก็ยังก่อนนะฮะยังก่อนอ่าจบ turn เลย <laughs> draw อืม Book of Equip อะ <laughs> โดนแน่ <laughs> บอกเลยบอกเลยว่าไอ้หนุ่มโดนแน่ <laughs> อ่ะตำนานมันจะอยู่ในคลิปนี้แหละไป ได้จ้าทำงานเอาดิเพื่อนคือมันต้องเกิดแล้วจริงจังหวะเนี้ยเขาจะชงจะ chain อะไรก็ปล่อยให้เขา chain ไปแต่ว่า ความระดับพระการของพี่เนี่ยมันอยู่ที่ใจยังไง อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงเขินเขิน Book of Equip อีกทีนึงแล้วกันเขิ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 นเมื่อกี้เขินเกิน แต่ว่ารอบนี้ไม่เขินแล้วเอาดิครับยังไงอะเพื่อนเขาจะ chain อะไรนะเฮ้ยเขากลัวหรือเปล่ากลัวการ์ดหรือเปล่า ผมไม่กลัวการ์ดหรอกนะเออมันต้องอย่างนั้นดิครับแล้วก็ Book of Thai <laughs> กลัวที่ไหนอาจารย์นะ หกพัน ต้องเป็นตำนานเอฟเฟกต์ทำงานฮึบได้จ้าพอลูกเต๋าออกหกหน่อยดิโชว์น้องๆมาหน่อยดิว่าจารย์หมีดวงไม่เกลือ
ดู
ตาแรกมันคือการหยอกแล้วก็อีกฝ่าย เฮ้ย เฮ้ยอีกที เออไอ้เราสองพันอีกครับสองพันอีกครับ ยังอีกยังอีกอ่าอะไรอ่ะเฮ้ยแดงทำไมอ่ะเพื่อนนี่คือนายรอดตัวไปนะบอกก่อน นะฮะนายรอดตัวไปเลยเนี่ยมาอ่าได้จั่วการ์ดฟรีหนึ่งใบนะ รอมารอลุ้นกันนะ มาดิครับนี่อีกฝ่ายจะมาแดงอะไรจะแดงอะไรเพื่อน ต้องบอกเลยว่ายังก่อนนะคุณจะมาแดงอะไร เฮ้ยหมอบการ์ดไว้วะนี่หมอบโถมไว้เลยอะยังไงอะครับตั้งโจมตีด้วยนะ Dark Magician คิดว่าแบบลงตัวเดียวแล้วคิดว่าจะชนะอย่างนั้นน่ะเลย
Yeah, boy.
อ่ะได้จาถูกทำลายชัวร์อือหือสองพันสาม ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
<laughs> อ่ะจบ turn ว่ะนี่ตำนานมาชัวร์โอเลโน turn draw เป็นยังไงเล่า แต่ว่าเขาไม่มีสุสานไงประเด็นอะ เฮ้ยเขาไม่มีสุสานไงเพื่อน อย่างนี้มันงานหยาบแล้วนะจานนะมันไม่มีสุสานไงประเด็นน่ะ จะทำยังไงครับเนี่ย อืม แก้เขินด้วย Monster Reborn แล้วกันต่อชีวิตหน่อยเด้ อ่า อัญเชิญลงมา อัญเชิญลงมาแก้เขินนะ นี่แหละโอ้เรามาตั้งป้องกัน ยังก่อนไรพอยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพจานหมี ยังไงครับอีกฝ่าย อือหือ Dark Renoval โอเค โอเค โอ <laughs> ยังโชค <laughs> ในที่สุดนายก็มีสุสานแล้วสินะ <laughs> รอรออยู่นานและสุสานของนายน่ะ มา Dark Renoval นะครับมันเชิญแบบพิเศษ monster ธาตุมืดเผ่า จอมเวทลงมาแบบพิเศษนะฮะ <laughs> เอาครับผมมานี่คือรออยู่นานมากนะฮะ นายเลือกมาเลย น่าจะเป็น Dark Magician โอเค โอเค นายคงไม่เชเรามาใช่ไหม เพราะเรารู้นะ ว่านายต้องการ monster เยอะๆเหมือนกันแหละ นายเตรียมแล้วใช่ไหม นายเตรียมที่จะสร้างตำนานในคลิปนี้แล้วใช่ไหมเพื่อน Book of ไทโย นี่คือตำนานของจานหมี มา ตำนานเกิดนะฮะ เอฟเฟกต์ของ Dice Jar ทำงาน ฮึบ นี่ไงเราอีกที่
Gone for the head.
ป้าบ <laughs> เป็นไง เป็นไง อะโทอะโทอะโท เป็นไงครับจะมาเล่น Dark มันจะชงมันจะเชียนอ่ะยังก่อนนะฮะ ขอเลื่อนแรงหน่อย นะ จี จี มาครับผมตาที่สี่ต่อเลยตอนนี้คือคึกมาก คือคึกมาก ให้ดูคลิปนี้ นะฮะ จานหมีดวงเกลือจริงหรือเปล่า ลองพิสูจน์ดู มาครับขอเริ่มก่อนนะฮะ ต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเท่านั้น draw สุดปังไปเลยว่ะ ไป ลงแบบปกตินะฮะ เอฟเฟกต์ทำงาน search หา monster ธาตุหิน เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อย่านะ อย่านะเพื่อน อย่าทำอย่างนั้นเลยอูระละน่ะ เราขอเถอะ เราจะเอาตัวของไดจาขึ้นมานะเพื่อน ถ้านายทำอย่างนั้นน่ะมันจะไม่ดี เออ มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นเพื่อน นะฮะ เล่นแบบมิตรภาพหน่อย จบ turn มาเล่น deck อะไรนะอีกฝ่าย Black Magician อีกไหม โอ้โห อะไรครับเนี่ย Galaxy Dragon อย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้โห deck Photon Galaxy นะ ของไอตัว ไอ Galaxy Photon ที่เป็นแบบไม่ใช่ ไอตัวล่างอีกล่างหนึ่งอะไซเฟอร์ไม่ใช่ไซเฟอร์นะ อันนี้คือ Galaxy เลย นะฮะ ตึงๆ นี่ไง Galaxy Eye Photon Dragon น่ะแต่ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าใครเจอกับ deck เราเนี่ยมันต้องตะลึง อ่าสังเวยสองตัวนะ อัญเชิญ Galaxy Eye Photon Dragon แบบพิเศษ สามพัน ซะด้วยอ่าฮะ Galaxy Expedition นะ เมื่อมี Galaxy หงายหน้าอยู่ที่มีเลเวลห้าหรือสูงกว่า อัญเชิญ monster แบบพิเศษที่ติดชื่อว่าโฟตอนหรือ Galaxy ห้าดาวหรือสูงกว่า ลงมาได้จากใน deck ไหน จะทำการ Exceed หรือเปล่า หรือว่าตีมา น่าจะตีมาก่อนนะ หรือเปล่าเพื่อน อ่า battle มา ก็เอฟเฟกต์ทำงานไม่ต้องไม่ต้องทำงานหรอกเพื่อน <laughs> ถ้าทำงานนี่คือนายทั้งเราทั้งนายนี่คือไม่มี damage เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อ่าฮะ จบ turn ไม่ Exceed ด้วย นี่น่าจะหยั่งเชิงเราอย่างนั้นน่ะเลย draw นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม อ่ะ หมอบการ์ดไว้นะ แล้วก็ไหนดูซิ โอ้โห ไม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เอาหมอบใบนี้ไว้แล้วกันหมอบสองใบเลยนะอ่าฮะแล้วก็จบ turn แบบหล่อๆ มา เขาจะทำการ Exceed นะ turn นี้ต้อง Exceed แล้วดูจากชื่อเนี่ยเห็นไหมชื่อเป็น Exceed นายไม่ Exceed เลยเหรอชื่อนาย Exceed ไม่ใช่เลยแล้วทำไมนายไม่ Exceed เลยอ่ะเพื่อนโอ้โหโอ้โหลงมาแบบดุเดือดเลือดพล่าน ดุเดือดเลือดพล่าน มาสิ ตำนานจะเกิดไหมฮะวันนี้ต้องมาดูกัน ผมว่าผมป้องกันเขาได้อยู่ใน turn นี้นะเออป้องกันเขาได้อยู่อยู่ที่ว่าเขาจะตีมาหรือเปล่านะเฮ้ย battle ให้สอง มาได้จาทำงานเอฟเฟกในตำนานต้องเกิดฮึบสองหกดาวสองอีกที่ หกสองหกเออเออ พันห้ายังไงเล่า
เหนือเหลือเกิน
มาครับเออยังก่อนยังก่อนนะ Book of Moon มาก่อนหนึ่งทีความไอหมอนี่ไว้ไม่ต้องเล่น อ่ะตีมาสามพันอ่ะให้ตีด้วยอือหืออย่างชอบ มาฮะอ่ะหมอบการ์ดไว้ด้วยนะหนึ่งใบ เดี๋ยวได้โดนแน่นอนนะฮะเออเออมันต้องอย่างนั้น อ่ะ draw การ์ด อ่า ซึ่ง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 เราเนี่ย จะใช้งานเป็นตัวของ Monster Reborn เพื่อเอาตัวของไดจามานะ คืออยากจะเล่นมากๆไง นะอยากจะเล่นมากๆลงมา หงายหน้าตั้งโจมตีด้วยอะครับ กลัวที่ไหนอาจารย์โอ้โห กลัวอะไรครับผมนี่นายกลัวไดจาขนาดนั้นเลยเลย มันเกินไปหรือเปล่าอ่ะเอฟเฟกต์ของ Book of Moon ทำงาน คว่ำไดจาไว้นะ นี่ไงคว่ำหนีเลยอ่ะฮึบอ่าไม่เห็นหรอกนะ เป็นไงนายไม่เห็นเราหรอกนะบอกก่อน แล้วเราก็จะลงแบบปกตินะฮะตัวนี้ลงไปอ่าเอฟเฟกต์ทำงาน เอาไดจาขึ้นมืออีกหนึ่งใบ ทำการ battle ไปก่อนนะตีนี่ล่ะสามร้อยขอสามร้อยไปก่อน อ่ะจบ turn นะฮะ turn นี้เราก็น่าจะไม่ตายนะถ้าไม่โดนพวกทอยลูกเต๋าแพ้อะไรอย่างนี้เฮ้ยแต่เราค่อนข้างมั่นใจในตัวเราว่าเราทอยลูกเต๋าชนะเขาชัวร์นะฮะความมั่นใจนี้มันแบบมันมันแบบเต็มร้อยอะครับอืมเต็มล้านสี่ร้อยห้าสิบล้าน ไอ คิว อะคือเองจะมาแบบมาตรงมาตีมันอยู่ไม่ได้หรอกนะเพื่อน อะตีมามาวัดดวงกับเราหน่อยโดนก็โดนไปพันสองนะยังไม่ตายหรอกนะยังไงอะเอฟเฟกต์จะทำงานหรือเปล่าอืมพันสองไอตัวนั้นตีมา <laughs> ตีมา <laughs> เออเอฟเฟกต์ของ Dice Jar ทำงาน แต่เราค่อนข้างมั่นใจในตัวเราว่าเราทอยลูกเต๋าชนะเขาชัวร์นะฮะความมั่นใจนี้มันแบบมันมันแบบเต็มร้อยอะครับอืมเต็มล้าน
ไอ้เหี้ยแค่
สี่ร้อยล้าน ไอ คิว ไหมล่ะ โอ้โหเสียดายเกินคือถ้าเมื่อกี้เขาตีมาแล้วเราชนะใช่ไหมใน turn ต่อไปเราก็ยัง combo Dice Jar ได้เรื่อยๆเผลอๆโอกาสพลิกเกมก็มีนะแต่มันไม่ไปถึงตรงนั้นไง จานหมีระเบิดก่อน <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะนะ วันนี้ก็ลงให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะสี่ห้าตาเป็นไงกันบ้างนะครับกับ deck นี้ก็สรุปเลยนะฮะเป็น deck หนึ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอน <laughs> กับชีวิต คนไหนที่อยากจะลุ้นดวงนะครับอยากจะวัดดวงนะวันนี้เราดวงดีหรือเปล่าวะดวงเกลือหรือเปล่าวะลองจัด deck นี้ไปเล่นนะฮะจะได้รู้กับคุณค่าของชีวิตว่ามันเป็นยังไง <laughs> ไม่ไหว อย่าหาทำนะจารย์หมีจะไม่จัดอีกแล้วนะฮะ deck นี้ไม่ไหวจริงๆถึงแบบจะโชว์ความเทพนะฮะไปสองตาก็เถอะ แต่คือถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยแม่งดวงจริงอืมไม่ค่อยชอบ deck ดวงเท่าไหร่ อย่างที่รู้กันดีนะกาชงกาชาก็เกลือ มาเล่น deck ดวงก็เกลือหนักเลยทีนี้ <laughs> อ่ะโอเคอย่างเช่น The World เห็นปะถ้าผมแบบอยากจะเล่นจริงๆอ่ะต้องเป็น deck ที่จัดมาเพื่อไอตัว The World Sawarudo เท่านั้นน่ะนะฮะอย่างเช่น deck ของ Dark Lord นะเอาชัวร์จริงๆก็ Dark Lord แต่คือ Dice Jar เนี่ย มันไม่มีอะไรชัวร์เลยทุกคนนะฮะนอกจากว่าจะใช้การ์ดใบนี้ซึ่งมันก็ไม่ชัวร์นะครับอาจจะแบบจั่วได้สองได้สี่ก็ได้เราก็ไม่รู้ไง นะอืม อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ต่อกันไปด้วยเลยนะเพราะว่าวันนี้คือตึงๆเหลือเกินนะแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนก็ฝากทุกคนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคนไหนที่อยากเอา make sure ก็กดกระดิ่งออกแล้วกดกระดิ่งเข้าไปใหม่ก็ได้ นะครับเพราะว่ามันอาจจะบั๊กอาจจะอะไรอย่างนี้นะฮะไม่แจ้งเตือนโอเคส่วนในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมไปแล้ว